มาจ้าเพื่อนๆเรามายำขนมจีนกันจ้า เริ่มจากทำน้ำยำนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวจ้า แล้วที่ขาดไม่ได้คือพริกป่นนะคะ ใส่ตามใจชอบไปเลยจ้า ชอบแซ่บก็ใส่แซ่บนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็โคเลโคเลเข้ากันนะคะ ใส่หมูสับกับใส่หมูยอจ้า อืม แค่นี้ก็แซ่บมากแล้ว ต่อไปเราก็ใส่เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็ใส่ผักที่เตรียมไว้ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ สีสันดูน่ากินมากเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ที่ขาดไม่ได้คือปลาทูนะคะ เนื้อปลาทูแกะค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ น่าทานมากอร่อยด้วย จัดใส่จานเลยนะจ๊ะ อร่อยเวอร์